มาถึงบอลเนาะ อาจจะเป็นมีเคมีหรือว่ามีหยังกับโบจักเนาะทุกคน
อุ้ยคืนมา มันโนแมนฮะบอลฮะบ้างที่จะเด่นปกติ
ว่า ตัวน้อยจะเป็นตาเด็กหน่อยเนาะ
เขาเล่นอยู่กัน อันนี้คือบางคนทั่วไป ถ้าเป็นหาดที่เขาเล่นกันนะคนเยอะ
โอ้โหพี่น้องขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมาแล้ว
โอ้จุกรูทุกคนพูดพูดคืนคืนคืนพี่น้องพูด
ขึ้นโดนโดนออกไปด้วย
คืนมาแล้วมาแล้วพูด
มันขึ้นมา
ใช่ใครเนี่ย ใช่ใครเนี่ย
ไปว่านู่นเนาะ
มาใครเนี่ยอีพออีเม โอ้พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องขึ้นมาเนาะ
นี่คนยังมาเที่ยวทะเลหลายมือไหลเป็น
ขนาดทะเลบ่เข้มกินสิดีเนาะ
อุ้ยขึ้นมาแดง
เบิ่งมันจะยุดขึ้นไว้เนาะมันจะอยู่อยู่
ปุ่นมาขึ้นขึ้นขึ้นพี่น้องอู้ขึ้นมาแล้วโอ้โหเจ้า
โอ้ คลื่นใหญ่มาก
ขึ้นใหญ่มากเลยครับ
เนี่ยมันเกิดจากโลก
ออกมาได้แล้ว
ทางยาวเลยยังออก
บอกว่าเป็นจะได้เข้ามาเป็นขี้ข้าคนไทยในมาเดี๋ยวน้ำทะเลเนี่ยนี่
ฮะ
รู้สึกจะได้เข้ามามาเป็นขี้ข้าคนไทย
ก็บ่ได้เป็นขี้ข้าก็บ่ได้บ่ได้
มันได้สนหัวไปแล้ว
เหยียบทะเลเด้
โอ้เนาะ
ต้องเป็นขี้ข้าจะได้เหยียบทะเล
โอ้
อ่า
แต่เป็นขี้ข้าคนไทยได้พี่น้องจะได้เหยียบทะเลเนาะ
แม่น
จังไดไปเห็นเครื่องบินแม่นบ่
แม่น
เห็นหม่องงามๆพี่น้องเขาต้องได้เป็นขี้ข้าคนไทยก่อนเด้จังมาไหนมาเห็นแบบนี้เนาะ
อืมแบตเบิดแล้วนะ
เห็นเบิดบ่
เออเหลือ
นี่ก็
กินซะเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวไปต่อกันพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปต่อเบิ่งคลิปรถ
เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวไปต่อเบิ่ง
ต่อต่อกินยาวเลย
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผมเนาะกราบทักทายเนาะ ก็คือวันนี้มาเล่นน้ำครับพี่น้องเนาะน้ำทะเล
โอ้
โอ้เป็นจะไดมื้อนี้เนาะ
พี่น้องเลย
สุดยอดสุดยอดเนาะ ครั้งแรกพี่น้องของหนุ่มลาวเนาะที่ได้มาเล่นน้ำทะเลครั้งแรก
ของน้องตัวตัวมันลอยง่ายเลยนะ
บ่เห็นหยังเลย
มันลอยนะ
ไม่เห็นหยังเลย
ไม่มันไม่เหมือนน้ำจืดนะ
ขอบคุณครับ
มากันสามคนสี่คนมันนี่ ไม่น้ำเค็มกับเกลือ เค็มมากๆเลยครับ เหมือนได้กินน้ำเค็มเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วคลื่นใหญ่เลย
โอ้ขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ผมเปิดเกมแล้ววะน่ะ
เปิดคลิปแล้ว สบายดีครับเป็นจะได้ขี่ขาว
โอ้ยจะกี่ขาจะกี่ทีนะตอนนี้กะ
ขี่ขาวคนไทยอ่ะ เป็นจะได้เป็นขี่ขาวคนไทยมาหน่อย
เที่ยวชีวิต แล้วมีวันเฮ็ดงานแน่ทำงานแน่
อีเด้อบักขี้คาดิเด้บักขี้คาดิบ่เอิก เขาว่าเขาเป็นขี้คาคนไทยมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่เบิ่งเอาในชีวิตบักขี้คาตอนนี้นี่เป็นจังได
เสียบตาแล้วเสียบตา
ฮะ โอ้บักขี้คามาเล่นทะเลบ่ นี่เขาว่ามาเป็นขี้คานี่นี่ มันก็มียังมีความสุขอยู่ มุดมุดน้ำบ่มุดน้ำบ่เอาหนึ่งสองสาม แล้วไปครับเลยกล้องกูเห็นเลย
เค็มมากเลยตอนนี้
โอ้เข้ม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 
เค็มเหมือนน้ำเกลือ
ฮะ ดีครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาเที่ยวทะเลนะครับซึ่ง มี พี เอฟ ซี คนไทยนะครับเพิ่น support นะครับเพิ่นพามาเที่ยวนะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เลี้ยงข้าวฟรีด้วยนะครับนี่แหละครับผมเนาะคนไทยครับถ้าหากว่า เขามาถึกปองนะครับ มาถึกปองหรือว่า อ่า เพื่อนว่าอยู่ให้เป็นเย็นให้พ่อนะครับผมมาอยู่บ้านเขาเขาต้องเคารพนะครับเขาต้องเคารพนะครับบ่แม่นว่าสิ มาอยู่บ้านเขาทำเป็นเก่งทำเป็นซ่านะครับผมเนาะ นี่แหละครับพี่น้องอยากให้ ทุกคนนะครับ เนี่ยครับ อยากให้ทุกคนนะครับที่มา อาศัยอยู่เมืองไทยทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาขี้คาเขาวะ
โอ้ยกี่คาเลยนะ
ฮะ
นี่แหละทำงานที่ไทยเขาไทยใจดีสมัยเมื่อเอา
เออ เอา
ครับผม
มาขี้คาเขาวะนี่
สุดยอดสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ
ขี้คาไทยเขาวะ ตอบเบิ้งเนาะ
ขี่ขาจะได้มันจะประเด็นน้ำตลอดกันนี่
กี่คาจะใส่ชีวิตง่ายแหละแต่ชีวิตเมืองไทยซ้ำ
ตอบ ฮะ ถามแนวว่ามานี่เสียเงินจากบาท
ว้าย เอฟ ซี มันใจดีเนาะมันพามา
เออ
เดี๋ยวบางได้ไหมเนาะ
ฟรีๆเลยครับพี่น้อง
นะครับ
ขอเรื่องเขาขอบคุณมันนะเด้อครับ
เนาะ
ครับ
ผมเนาะขอขอบคุณ
ขอบพระคุณหลายๆครับผมที่เอ็นดูแรงงานเนาะครับพี่น้องนี่แหละมาอยู่เมืองไทยนะครับเฮโตดีๆเฮโตถือระเบียบกฎหมายเมืองไทยนะครับ
มาครับ เฮโตให้เหมาะสม
แมน
เนาะ
ครับ
บ่แม่นว่าเชียโตคือ แบบเป็นนักเลงอย่างนี้เนาะ
แมนแมนบ่ละอยู่บ้านเพิ่นบ่ละเขาต้องรักษาประเพณีบ้านเพิ่น
แก๊งอาร์ โอ ยี
นี่แหละครับผมพี่น้องอันนี้คือ ที่ เอฟ ซี จากฝั่งไทยนะครับที่เพิ่น พามาเที่ยวนะครับเนาะเพราะว่าจะเป็นค่ารถยังต่างๆนะครับเพิ่นก็ support เบิดเลยนะครับเพิ่นเอารถส่วนโตนะครับมาส่งนะครับ นี่ครับ บ่าวน้อยแล้วก็ บ่าวหนู แล้วก็บ่าวเอิร์กนี่โดนโดนโดนด่ามาหลายแล้ว
Very good โอ้ยหลายหลาย
มื้อนี้เพิ่นก็เลยแบบว่า
จนชินแล้วจนชินแล้วครับพี่น้อง
เพิ่นเพิ่นก็เลยแบบ พามาเปิดหูเปิดตานะครับ โอ้ยครับพี่น้อง ม่วนครับมื้อนี้มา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 
มาดูกันครับ
โอ้ถ่ายรูปเหรอ
เอาอะไรลงก่อนอะไรลงก่อน
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
ก่อนมาเขาสีหนาว น้ำ
อ้าว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้
เอาไปครับพี่
นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเนาะ
Let's go
โอเคนี่ให้พี่เพิ่นถ่ายให้ นะครับตอนนี้เซลฟี่กันนะครับผม ความสุขของขี้ข้า
หนึ่ง สามโอ้สวย
อ๋อ
เดี๋ยวอีกรูปหนึง หนึ่งสองเอาโดดโดดไหมโดดโดด
หนึ่ง
ว่าเกี่ยวกับ
สอง
สอง
หนึ่งสองสาม
สูงไหมเอาไหม หนึ่งสองสาม
สอง
ได้ไหม ได้อยู่แต่ไม่ค่อยสูง
โอ้บกล้าโดดสูงยันเจ็บเปลือกยันเหยียบเปลือกหอย
เดี๋ยวว่า
ไปครับทุกคนลงน้ำกันอีก
ไปลงมาเลยครับไปลง
โอ้โหนะครับ ตอนนี้เราก็ ปลดล็อกชีวิตนะครับผมมื้อนี้ครับดีใจหลายครับผมที่ มีโอกาสนะครับ ครั้งแรกในชีวิตที่ได้เล่นน้ำ โอ้ ไปสิว่าจะไหนกะยาเด้อมื้อนี้ขอปลดปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหน้ำท่วมคอเลย เข้มบ่มาเอิก เข้มบ่ โอ้โห ว้า
โอ้ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย
ปอด โอ้ โหเข้มมา ว้าว ว้าว
หมดจังหวะนึงครับ
ว้าว โอ
โอ้
้
เดี๋ยวไปฝากเอาไปฝากน้องตายพี่น้องน้องตายไปไหนมาน้ำมานี่
ฮะ เอาน้ำทะเลไปฝากวะ
งานไปฝากน้องตาย
โอ้
น้องตายติดงาน โอ้พี่น้อง
สุดยอดเข้มปะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับเกลือเลย
โอ้พี่น้อง เออเงืดว่าน้ำทะเลเพิ่นคือเข้มปะ
แมน ได้แต่ว่าต้องไปเดี๋ยวมัน
ดูดไปเหรอ
เออเดี๋ยวมันกลัวเสียวอยู่เวลามันถอยอะ
โอ้น่าเขาจะเอาหินมากั้นไว้ไม่ให้มันดูดเหรอ
มันทรายมันดูตรงพังตรงตลิ่งมันเหมือนแบบมันพัง
อ๋อ
เออ เนาะ
โอ้อันนี้อันนี้เล่นน้ำผิดวิธีนะจ๊ะ เพราะว่าไม่มีชูชีพไม่มียางรถ
แมนแมน
นะครับ จริงๆบอลแนะนำให้เล่นแบบนี้นะครับพี่น้องแต่ว่าบอลหน่อยมันสายเล่นนำหวยเนาะ
น้ำแกงร้อยน้ำไม่ร้อยละ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วทุกคน
ขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้อง ปกติน้ำท่วมบ้านยังบ่กะยังบ่เคยย่านพี่น้องน้ำขึ้นซะนี่เว้ย บริกินไปเลย
เออ ขึ้นมาพี่น้อง
บอก จะได้มาอยู่ประเทศไทยวันนี้
ฮะ
เออปกติ ปกตินี่เห็นเขาเจ้าเมาดูถูกเจ้าจังไหน
ปะกี้คา
แม่นเขาว่าผมมีเกียรตินะจัน
เออ
มันขี้อะไรวะเด่นละ
จะได้วันนี้
เขาว่าไปอยู่เมืองไทยบ่มีเกียรติบ่มีศักดิ์ศรีเป็นบักขี้คาเป็นขี้คาคนไทยเป็นจะไรบ่ได้ฮู้สึกจะไร
รู้สึกสดชื่น
โอ้เพื่อนมาทน
สดชื่น เออ ฮะ
อยู่เมืองไทยมาไหนโอกาสเท่าหลายอย่างครับพี่น้องเนาะ
เร่ครับ
นี่ทุกคนยอด
ว้าว อุ้ยขึ้นมาขึ้นมาเบิกปลาขึ้นตีแห้งกัน ซอยนะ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 
ลอยไปแน่พี่น้องเอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะฟังมันเอาดอก อย่า
บ่ยังย่านเนาะ อุ้ยแห้งเถอะวะ
มันดูดไปไหม
มันว่ายเหนื่อยกับน้ำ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 คลองน้ำอะไรนะ
เออ จริงๆตะพังตะพังอ่ะยิ่งยิ่งดูดแรง
เดี๋ยววันนี้มาอาบนะครับ
เปิดยาวเลยปะ
ไม่คือคืออันเนี้ยมันเกิดจากลม แล้วอย่างหนึ่งมันเหมือนว่าตรงเนี้ยตรงนี้มันกว้างดิ
ไอ้นี่มันแคบเลย
โอ้
เวลามันเข้ามันก็มาเร็วเวลาดูดูดออกมันก็ดูดเร็วเหมือน
โอ้ตายเรียบตายแล้ว
วูบเลยนะ
เออใช่
คลื่นแรงมากทุกคน โอ้โห
ยังไงมันดูดไปแล้วเนี่ย มันดูดแต่ยังไม่อยู่เลย
มันเป็นปลายังพี่มันเป็นปลาอะไรปลาเบิร์ดปลาปลาใช่ไหม
จากลักษณะเลย
น่าจะปลาหมึก
นะครับพี่น้อง คลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ ประมาณนี้นะครับบรรยากาศอยู่ท้องทะเลนะครับอยู่หาดแสงจันทร์นะครับผม
จังหวัดระยอง
จังหวัดระยองนะครับผม
ตายไปเถอะ เวียนลังกาตบหลัง ตายไป
เยี่ยม
ตายไปตายไปเวียนลังกาตบหลัง
ครับอ่าบอลโนจิปีลังกาตบหลัง เอา
ตายดิ
เอาดูเอาดู โอ้
ตายแล้วเพื่อน
โห
ยอดยอดพี่น้อง อาบอาบอยู่บ้านเนาะ
ปกติอาบแต่น้ำกล้องไงวะ เป็นจะได้ก็มาซื้อ
สุดยอดนี่ครับผม
สุดยอดป่ะ
เออ
บอกหนูบอกไว้ได้ว่าคำเดียว
บอกเอิร์ก
ให้บอลลูกเหยียบไหล่บอกเออแล้วแล้วก็ดีดขึ้นมาจาก
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำไงเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องอยู่ฝั่งนู้นนะ
เออต้อง
มามาจะถ่ายให้
ลึกๆหน่อยมาลึกๆ
มาจะถ่ายให้
เหมือนเหยียบบ่า
มาจะถ่ายให้
ว่าไหลหลุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยส่งคือวางแล้ว
ฮะ
ส่งคือวาง
มันถึงน้ำไง
อ้า ที่กล้าขึ้นมาแล้วนี่ วางอยู่ ใส่ยังไงวะเนี่ย
ขึ้นกันนะขึ้นกัน
กล้าขึ้นไหม อุ้ยตายตายตาย ที่ว่ามันจะไม่วาง
โอ้คลื่นดูดแรงมาก
เนี่ยโอ้โหเนี่ย เห็นมาเลย
โอเคครับพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็
ขอจบ
ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมวันนี้คือบรรยากาศบนท้องทะเลนะครับเดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำทะเลต่อนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
จุบด้วย
ฮัลโหลบ๊ายบาย
เลยเลย
นี่คือชีวิตแรงงานลาวที่อยู่ในไทยนะครับพี่น้อง